สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมนะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ อ่า ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วแล้วก็แม่บ้านขอนำเสนอร้าน Super Special Shop นะคะ เติมง่ายเติมถูกแล้วก็ถูกกว่าเติมเองด้วยนะคะ ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password เลย เพียงแค่ใช้ลิงก์ส่งให้เขาเท่านั้นเองนะ ส่วนวิธีการเติมสามารถทักไปสอบถามทางร้านหรือดูคลิปของแม่บ้านได้เลยนะ ช่องทางการติดต่อของร้านก็ดูได้ตามนี้เลยนะคะ มีทั้งหน้าเพจ Facebook หรือว่า ไลน์ Official ก็แล้วแต่จะสะดวกเลย ส่วนราคานั้นก็ขอบอกไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อน ซึ่งราคาณตอนนั้นขอให้เช็คกับทางร้านด้วยนะคะ เพราะว่าราคาจะมีการขึ้นลงอยู่ตลอดเวลานะคะ หากใครบอกว่าติดตามมาจากช่องแม่บ้านเขาจะมีแพ็คส่วนลดให้สำหรับแพ็คใหญ่สุดด้วยนะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีกิจกรรมแล้วก็แพทอัปเดตมานะคะ ก็ใกล้งานเลี้ยงไฮเดลแล้วนะคะ วันที่เอ่อ ยี่สิบสอง มิถุนายนเวลา สามทุ่มเนาะ มันก็จะใกล้ๆนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นนะคะ ต้องขออนุญาตก่อนเลย ก็คือขออนุญาตขอบคุณร้าน Super Special Shop นะคะ ที่สปอนเซอร์ชุดนี้ให้แม่บ้านนะคะ ชุดเบชีแล้วก็ตอนนี้มี หนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครจะเติมก็อย่าลืมร้าน Super Special Shop นะจ๊ะ ไปดูแพทกันเลยนะคะ ไปฟิว เนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุงนะคะ วันนี้ก็เป็นทุกอาชีพเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ทาง จี เอ็ม เขียนไว้สักนิดนึงนะคะ ก็คือสวัสดีท่านนักผจญภัยทุกท่านพวกเราทีมงานสตูดิโอเกม Black Desert ในการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์วันนี้นะคะ ได้มีการปรับปรุงในส่วนของการลดจำนวนครั้งการโจมตีของทักษะ และระบบความแม่นยำ ลดความเสียหายหลบหลีกของแต่ตัวละคร ซึ่งถือว่าเป็นการดำเนินการที่ค่อนข้างใหญ่ และต้องใช้เวลาในการตรวจสอบค่อนข้างนาน ถึงแม้จะมีความล่าช้าไปบ้าง แต่เราก็รู้สึกดีใจที่ในที่สุดก็นำอัปเดตให้ทุกท่านแล้ว และต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการรอคอยนะคะก่อนอื่นเลย เราได้ทำการปรับลดจำนวนการโจมตีของทักษะลงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ โดยได้ดำเนินการอย่างละเอียดถี่ถ้วนเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อความรู้สึกในการโจมตี อู้ อย่างนี้ก็น่า อืม อย่างนี้ก็ต้องกลับไปลองสืบทอดด้วยสินะ ทั้งเล่นทั้งเอาเวทั้งสืบทอดเลยสินะดิฉัน ปวดหัวเลย แต่ก็โอเค เดี๋ยวก็อยากลองก็ลองนะคะ อยากทำอะไรก็ทำ โอเค อ่ะ ก็คือสรุปง่ายๆวันนี้ก็มีการปรับลดเรื่องของ เอ่อ แพทที่รอคอยหรือรอ เอ้ย เออ ถูกแล้ว <laughs> แพทที่รอคอยนะคะ ก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปทดลองกันนะคะว่ามันดีขึ้นอย่างไร แล้วก็ถ้ายังไงอ่ะ อย่าลืมส่งความคิดเห็นให้กับทาง Pearl Abyss กันด้วยนะคะ ถ้าจะดีที่สุดจะส่งเป็น ticket หนึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือกดเนี่ยศูนย์บริการลูกค้านะคะ แล้วก็ส่งไปเลยนะคะ ประมาณนี้ อ่ะมีการสรุปเนื้อหาไว้ให้เราคร่าวๆด้วยนะคะก็คือปรับจำนวนครั้งโจมตีของแต่ละอาชีพพร้อมปรับปรุงเนื้อหาด้านล่างนี้ป้องกันการเพิ่มเอ่อสูงขึ้นอย่างรวดเร็วของผลประสิทธิภาพจากการหลบหลีกสองปรับในส่วนของความสามารถเฉพาะที่สูงเกินไปของบางอาชีพแล้วก็สามปรับปรุงสถานการณ์การเสียชีวิตที่เร็วเกินไปในการต่อสู้นะคะ โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องอาชีพจะเยอะมากๆเลยนะคะแม่บ้านก็จะพยายามสรุปย่อเท่าที่ทำได้นะจ๊ะ ก็เนี่ยปรับลดจำนวนครั้งของทักษะนะคะในแต่ละอาชีพแล้วก็เปลี่ยนแปลงทักษะความโกรธของผู้ดำด้วยนะคะ เอ่อ ทักษะความโกรธของผู้ดำเนี่ยอืม สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผลในการปรับใช้อีกต่อไปแล้วนะคะคือเอาออกนั่นเอง ก็ปรับปรุงระบบระบบลดความเสียหายนะคะก็คือเพิ่มผลโบนัสลดความเสียหายทั้งหมดก็คือทุกคนจะถึกขึ้นนะคะโดยประมาณก็จะมีผลโบนัสของค่าพลังจะเอ่อป้องกันนะคะที่เปลี่ยนแปลงไปก็ยิ่ง ดี พี สูงหรือพลังป้องกันสูงก็จะยิ่งได้รับเอ่อโบนัสลดความเสียหายเพิ่มขึ้นนะคะ อ่าแล้วก็มีการปรับปรุงเรื่องค่าความแม่นยำและหลบหลีกนะคะถ้าพูดง่ายๆก็คือการเอ่อสายหลบเหมือนจะโดน nerf นะแต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงยังไงก็มันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงอีกอาจจะยังไม่นิ่งนะคะไงก็รอดูกันไปก่อนนะคะแต่ตอนนี้ทุกอาชีพก็น่าจะแบบตีแม่นขึ้นนะคะอะไรประมาณนี้ ซึ่งพวกเนี้ยอาจจะไม่ได้อ่านทั้งหมดนะเพราะมันเยอะมากๆโอเคก็ skill skill ทุกอย่างก็คือมีการปรับใหม่หมดนะคะโดยประมาณนะอาจจะแบบบางอาชีพที่แบบเออค่าความแม่นยำบวกไปเท่านี้เท่านี้ก็อาจจะปรับลดลงหรือปรับเพิ่มขึ้นหรืออะไรประมาณนี้นะคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไล่เร็วๆนิดนึงนะคะเพราะตรงนี้ก็จะเป็นพวกนี้ทั้งหมดแล้วก็ระบบป้องกันด้านหน้าและ super armor นะคะก็มีการปรับลดความเสียหายที่ได้รับในสถานะเป็น super armor จากนี้ไปความเสียหายพื้นฐานที่ได้รับในสถานะ super arm จะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือสมมติว่าเคยโดน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะลดลงเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ แล้วก็เรื่องทักษะบนหลังม้านะคะก็คือโดนปรับออกด้วยเช่นเดียวกันนะตอนนี้นะก็คือเดี๋ยวเขาจะปรับใหม่ก็คือจะทำเกี่ยวกับการต่อสู้บนม้าแบบใหม่เข้ามาแต่ขอเวลานิดนึงก็คือตอนนี้ก็คือเอาออกไปก่อนนะคะก็คือเราจะไม่สามารถใช้ skill บนหลังม้าได้นะคะยกเว้นการคลิกซ้ายเพื่อโจมตีเท่านั้นเนาะอย่างอื่นคือไม่สามารถใช้ได้เนาะ การปรับปรุงเอ่อแต่ละอาชีพนะคะตั้งค่าความแม่นยำของตอนเริ่มต้นประมาณนั้นนะคะที่เห็นจะมีปรับของ Warrior เป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มี Warrior มี Ranger นะคะแล้วก็ Sorceress แล้วก็ Berserker Berserker สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันมีสกง skill อะไรต่างๆด้วยนะคะก็ลองมาอ่านกันดูได้เนาะใครเล่นอาชีพไหนก็ลองอ่านของอาชีพตัวเองดูนะจ๊ะส่วน Tamer ปรับเป็น สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มูซาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืมเมฮาวา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็วาคิลี่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คุโน ยี่สิบห้า ค่ะ เอ่อ นินจา ยี่สิบห้า วิสา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ วิท ยี่สิบห้า ดาร์กไนท์ ยี่สิบสองจุดห้า เบอร์เซอร์เกอร์ สิบเก้า มิสติก สิบเก้า นะคะ รัน ยี่สิบสองจุดห้า อาร์เชอร์ ยี่สิบสองจุดห้า ชาย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ การเดียน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฮัสซิน สิบหกจุดห้า เซด สิบหกจุดห้า ไอ้ที่มันไม่เท่ากันเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะแบบชิ้นนั้นจริงๆแม่นน้อยหรือเปล่า <laughs> มองว่านะคะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คอแซ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดาคาเนียเป็น สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับอาวุธหลักและสืบทอดส่วนเอ่อปลุกพลังเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ้อขออภัยด้วยนะคะมันจะมีแยกระหว่างสืบทอดกับ Awake ด้วยนะยังไงรบกวนดูอีกรอบหนึ่งนะคะแม่บ้านอาจจะมีตกหล่นบ้างนะคะ ส่วนของอาชีพบูซาเนี่ยเป็นทั้งสืบทอดและอันนี้เลยก็เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมกุก็เช่นเดียวกันนะคะ ประมาณนี้สกอร่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เด้อ โอเค แล้วก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไอเทมตามการปรับจำนวนครั้งการโจมตีและปรับปรุงระบบในส่วนนี้นะคะก็คือยกตัวอย่างเช่น ผลของไอเทมสิ้นเปลืองและอัญมณีและหินแปรธาตุนะคะดาวของเทเร่ประมาณนี้ก็เมื่อ critical ฟื้นฟูเลือดเปลี่ยนเป็นจากสามเป็นเก้านะคะก็คือให้ได้เลือดเยอะขึ้นนะคะจากน้ำยาต่างๆเนาะแล้วก็มีปรับค่าความแม่นยำในเครื่องประดับด้วยต่างหูรุ่งอรุณนะคะแม่นเพิ่มขึ้นแหวนแห่งรางรายแม่นเพิ่มขึ้นทูโร่เข็มขัดทูโร่ก็ได้คือเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็สร้อยแห่งจันทราตื่นรู้ แม่นในเกราะป้องกันนะคะถุงมือดานู่นนี่นั่นรองเท้าอาโท นะคะเพิ่มขึ้นส่วนรองเท้าอาโทแบบหลบนะหลบหลีกค่าความหลบหลีกเหมือนจะเพิ่มนะจ๊ะ โอเคก็ประมาณนี้ แล้วก็เอ่อมีการเปลี่ยนแปลงและแก้ไขอาชีพนิดหน่อยนะคะก็คือ ทักษะการเติบโตต่ำกว่าเลเวลห้าสิบหกในครั้งนี้ทำดำเนินการตรวจสอบแต่ละอาชีพไปพร้อมๆกับการปรับจำนวนครั้งของการโจมตีโดยทำการปรับสมดุลในส่วนของทักษะที่เรียนรู้ในช่วงเติบโตก็คือช่วงที่เลเวลต่ำกว่าห้าสิบหกเพื่อให้แบบอาจจะตีมอนได้ดีขึ้นหรืออะไรขึ้นนะคะรายเอ่อชื่ออาชีพที่ได้รับการปรับบาง skill ก็จะมี Warrior Ranger Berserker Tamer Musa มีฮาวาวิกวีซ่าคุโนอิจินินจา Dark Knight Striker Nova Corsair วูซานะคะก็อันนี้ก็คือเหมือนมีการปรับบาง skill ให้มันแบบเหมาะสมกับการใช้ในช่วงก่อนที่จะ awake อะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะง่ายๆเลย อ่าต่อไปมีการเพิ่ม quest แลกเปลี่ยนเกราะป้องกันที่เอ่อเกราะเดดกอดนั่นเองนะคะระหว่างถุงเท้ากับเอ้ยถุงเท้า <laughs> ขอโทษรองเท้ากับถุงมือนะคะก็มีการปรับเอ่อให้ใช้ผลึกแห่งความสิ้นหวังได้โดยถ้าอ้างอิงจากตลาดนะตอนนี้ใช้ผลึกสิ้นหวังจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เอ็ม มั้งคะถ้าไม่บ้านจำไม่ผิดนะก็คือถูกกว่าที่ใช้อีกแบบนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับราคาตลาดนะตอนนั้นด้วยนะคะ โอเคก็สำหรับการเปลี่ยนรองเท้าเนาะต้องส่งมอบ ผลึกแห่งความสิ้นหวังห้าสิบอันกับถุงมือนะคะก็คือมีทางเรื่องเพิ่มขึ้น โดยที่เอ่อ ปกติเนี่ยมันจะใช้สุริยาแผดเผาเนาะก็นั่นแหละก็เลือกเอานะคะ เอ่อสำหรับรองเท้าก็คือคุยกับคนทำรองเท้านั่นแหละแล้วถุงมือก็เช่นเดียวกันนะคนที่ทำถุงมือเนาะอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นนะจ๊ะ <laughs> ถ้าใครทำมาแล้วน่าจะจำได้ถ้าจำไม่ได้ก็ลองเอาชื่อ เอ บี ซี พวกนี้ไป search ดูเด้อ เพราะบางทีแม่บ้านก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะคะโอเคแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้สามารถลงขายเปลวไฟความสิ้นหวังที่ลุกโชนและเปลวไฟกลิ่นน้ำแข็งที่ลุกโชนที่ตลาดซื้อขายรวมได้ เอ๋ อันนี้คืออะไรวะแบบนะ มันไม่ได้ อันนี้มันเหมือนจะขายทุกอย่างหรอปะจำไม่ค่อยได้แหละอันนี้ขออภัยค่ะ อ่ะแล้วก็มีปรับยักษ์ตาเดียวโคมไฟแห่งเดเคียนิดนึงนะคะก็ปรับให้แบบเอ่อลูกกากอยปรากฏตัวในตำแหน่งที่ใกล้ยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะนิดนึงแล้วก็ปรับปรุงพลังโจมตีของ monster ต่อไปนี้ตามสถานการณ์เปลี่ยนแปลงของระบบและเพิ่มค่าลดความเสียหายของอาชีพนะคะโอ้เต็มเลยนะเนี่ยแบบปรับอ่ะปรับพื้นที่ฟาร์มเยอะแยะเลยนะคะแต่ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าปรับให้ยังแบบยังไงอ่ะเหมือนกับว่าตีจะโดนตีเบาลงหรือจะอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปรอดูกันแล้วก็วันนี้สงครามถังกับครอบครองนะคะมีการปรับ เนื้อหาการจำกัดแคปนะคะ อ่า คาเพออนคามาซิเวียนะคะโหนดสูงเหมือนเดิมก็คือไม่มีการจำกัดนะคะส่วนเมเดียบาเลนเซียมีการ ปรับนิดหน่อยแต่แม่บ้านจำไม่ได้ว่าอันเก่าเป็นยังไงส่วนบาเลนอสกับไซเรเดียก็มีการปรับนะคะค่าเลื่อนจำกัดอยู่ที่ ห้าพัน เมเดียบาเลนเซียจำกัดเลือดอยู่ที่ แปดพัน นะคะ หลบหลีกพิเศษไม่มีเอ่ออัตรากระหลบหลีกกับแม่นยำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต้านทานไม่มีนะคะไม่มีแคปอะเนาะ โอเคประมาณนี้อ่ะ โอ้แล้วก็เปลี่ยนแปลงรายการไอเทมรางวัลเข้าร่วมเพื่อให้สามารถรับเหรียญเกียรติยศได้นะคะ ก็เออเหมือนกับว่าถ้าเราเข้าร่วมอ่ะเราก็จะได้ของเลยนะคะประมาณนั้น ก็จะบาเลนอสเซเลนเดียจะเป็นเงิน สามร้อย เอ็ม นะคะแล้วก็เมเดียบาเลนเซียจะเป็นเงิน สี่ร้อย เอ็ม ส่วนคาเพออนสมาชิกจะเป็นเงิน ห้าร้อย เอ็ม นะคะก็คือแค่เข้าร่วมก็ได้เลยนะก็คือจะไม่ชนะก็ไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้นะคะโอเคเดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันนะคะก็มีกิจกรรมมาค่อนข้างโอเคเลยเพราะว่าต้อนรับงานเลี้ยงไฮเดลด้วยนะคะทำเตรียมตัวสนุกไปกับงานเลี้ยงไฮเดลปีสองห้าหกเจ็ดนะคะงานเลี้ยงไฮเดลมาแล้วอย่าลืมมานั่งดูงานเลี้ยงไฮเดลที่ปราสาทไฮเดลกันนะคะ ก็เอ่อหนึ่งเลยนะคะรับกิจกรรมเก้าอี้ทนทานและกิจกรรมประดับลูกโป่งรวมสามลูกนะคะผ่านตัววายเชื่อมต่อเกมในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเวลาสามทุ่มนะคะรวมตัวกันที่ปราสาทไฮเดลได้ แล้วก็มานั่ง <laughs> นั่งบนเก้าอี้ชมไปด้วยกัน <laughs> แล้วก็จะมีนะคะ <laughs> โดยจะมีแจกโค้ดเป็นกิจกรรมลูกโป่งรวมสามลูก เซิร์ฟเวอร์ที่มีกิจกรรม จี เอ็ม จะแจ้งให้ทราบภายในวันจัดงานนะคะ เอ่อ สามารถไปกองกันอยู่ที่นี่ได้ ส่วนแม่บ้านจะได้ไปกองกันมันคงไม่ได้ <laughs> ส่วนแม่บ้านจะไปนั่งอยู่ตรงไหนแม่บ้านยังไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยว่าดีๆนะคะ หรืออาจจะแบบวิ่งมา <laughs> กิจกรรมงานเลี้ยงตามหา อาร์ ที่สมซ่อนสมบัติแล้วก็หนีไปนะคะ กิจกรรมนี้หมดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนก็คือจะมี อาร์ อาร์ นะคะ โจรขโมยสมบัติปรากฏตัวขึ้นในเวลาที่เราตีมอนนะคะ ถ้าเกิด เอ่อ ถ้าคุณอยู่ในปาร์ตี้กองทัพ อาร์ อาร์ จะไม่ปรากฏตัวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นปาร์ตี้เนี่ยได้ อ่ะ ถ้าเกิด อาร์ อาร์ ปรากฏตัวอยู่ มันจะไม่มีตัวใหม่เพิ่มมา ถ้ายังไม่ฆ่าทิ้งเนาะ โดย อาร์ อาร์ จะโผล่มาหนึ่งนาทีนะคะ ถ้าเกิดไม่ฆ่ามัน มันก็จะหายไปเด้อ ซึ่งมันจะให้ของตามนี้นะคะ ก็คือมีเป็นขวดน้ำยา elixir ของกอบลินที่ถูกซ่อนไว้นะคะ โดยเพิ่มผล ถ้ากดใช้จะได้รับพลังโจมตี monster บวกสิบ ลดความเสียหายจากมอนบวกสิบ อัตราการได้รับความรู้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราความรู้ระดับสูง สิบ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักบรรทุกสูงสุด หนึ่งร้อย เอ่อ ก็คือถ้าฆ่าปุ๊บเราจะได้รับ buff ตัวนี้ทันทีนะคะ จะอยู่ สามสิบ นาทีเด้อ แล้วก็มีโอกาสได้รับเป็นเงินด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่ง เอ็ม เอ๊ะ ทองแท่ง สิบ จี ไม่เท่าไหร่เนี่ย ลืมอีกแหละ <laughs> เอาเป็นว่ามีโอกาสได้รับทองแท่งมาเป็นเงินด้วยนะคะ โชคดีก็ได้เป็น ร้อย เอ็ม นะคะ เออ ถ้าโชคดีนะ เออ หนึ่ง เอ็ม สิบ เอ็ม โอเค ก็คือเริ่มต้นที่ สามถึงห้า เอ็ม แล้วก็ ยี่สิบถึงสามสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย นะคะ กรรมฮอตไทม์งานเลี้ยงไฮเดียที่สนุกสนานกันทั่วโลก อืม อ่ะค่ะ โอเค <laughs> งานเลี้ยง เอ่อ คูณถึง ง่ายๆเลยคูณถึงวันที่ สิบ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เด้อ โดยที่ เอ่อ อ่ะ อันนี้นะคะ ฮอตไทม์ตลอด สาม สัปดาห์ไปเลยจุกๆนะจ๊ะทุกคน ก็ค่าประสบการณ์ต่อสู้ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ค่าประสบการณ์ทักษะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกไอเทม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าประสบการณ์ชีวิตไม่รวมการค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คูณไปเลยจุกๆจ้า กิจกรรมรับของ เอ่อ สนับสนุนการผจญภัยรายวันเมื่อเชื่อมต่อเกมทุกวันนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งคือเนี่ย ช่วงเนี้ยไม่แจกโค้ดแต่แจกเป็นออน ใครออนอยู่จะรู้เลยว่าของมาเรื่อยๆนะคะ ก็อันนี้ เอ่อ แจกถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ออนไลน์ทั้งหมด เอ่อ สามสิบห้าวัน อ๋อ อันนี้มันเป็นรายเดือนอยู่แล้วนี่เนาะ อันนี้แม่บ้านขออภัย แต่ก็ประมาณนั้น อ่ะ โอเค นี้มันเป็นออนไลน์เดือนอยู่แล้วนะคะ อย่าลืมออนกันด้วยนะคะ เอาของเนาะ ออนอยู่ ออนต่อ ออนตลอดไป <laughs> ก็จะประมาณนี้จ้า อ่ะ โอเค อันนี้เป็นไม่ใช่กิจกรรมแต่ว่าเป็น จี เอ็ม Note นะคะ เกี่ยวกับเมืองไฮเดลนั่นเองนะคะ เมืองไฮเดลก็มีการมาบอกว่า เอ้ย มันคืออะไรอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าเมืองไฮเดลเนี่ยเขาสร้างมาจากหมู่บ้าน เอ่อ แบนาเกกาเซอร์นะ ประที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งก็ <laughs> ชื่ออ่านยากมากแต่ยังไงเขาไปอยู่ประเทศฝรั่งเศสเนาะเนี่ยเห็นไหมมีภาพเปรียบเทียบให้ดูด้วยอันนี้คือในเกมนะคะอันนี้คือของจริงคือแบบโอ้เออค่อนข้างคล้ายคลึงกันอยู่เลยก็เขาเอาต้นแบบมาจากตรงนั้นนั่นเองนะคะถือว่าสร้างได้ดีมากๆโอเคค่ะโอเค อ่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่บ้านก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย